ทำบ้านคาปิบาร่าแลกกัน
อะไร
เดี๋ยวก่อนแม่ทำข้อตกลงกับพ่อก่อน
อะไรข้อตกลงอะไร
แม่จะให้พ่อทำบ้านคาปิบาร่าให้แลกกับแม่ซื้อปลาให้พ่อ
ให้พ่อทำบ้านคาปิบาร่าให้
ได้เดี๋ยวพ่อสังกะสีไปวางชนกันสองอันก็ได้ละบ้านมันนะคุยเขาไปเยอะแล้วโอนให้เขาเร็ว
เออ
อ้าว
ทำบ้านคาปิบาร่าให้ใช่ป่ะสรุป
เออ
เอาใหม่ดิ
โอนเร็ว คุยกับเขาเยอะแล้วเดี๋ยวเขาด่าเอา
เธอพูดกับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเป็นพยานให้เรา
เออจะทำให้
ผมจะทำบ้านคาปิบาร่า
ไดโนเสาร์
ได้เพื่อน
แม่ทำให้พ่อทำสัญญากับแม่ก่อน
โอ้โหยใครทำอ่ะ
สวยสวยสวย
นะ นี่เค้กไดโนเสาร์
น้องปีคุณทำ แมวสาวกินได้เปล่า
กินไม่ได้
<laughs> แล้วมันมีอะไรบ้างไหนฮะ present หน่อย present หน่อยมีอะไรบ้าง
มี มีเค้ก
อ่า
ขนมม้วนแล้วก็ตุ๊ก
เค้กขนม
แล้วก็ตุ๊กตาไดโนเสาร์
โอ้โห อร่อยไหม
อร่อย
โอเคเดี๋ยวพ่อไปกินเอาไปวางไว้ก่อนนะ
เรื่องเราอะ
อะไรเนี่ย
พูดให้มันเป็นจริงเป็นจังดิ
ทำเพื่อนเดี๋ยวทำให้เมีย แต่
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรให้
ทำบ้านคาบิบิล่าไงทำบ้านคาบิบิล่าไง
ให้
เออแต่
โอเคเพื่อนเป็นพยานให้เมียผมด้วยนะบอกงี้
เพื่อนพยานให้เมียผมด้วยนะ แต่ค่าปลาโอนให้เขาเร็ว
<laughs>